ครับโอเคตอนนี้อยู่หน้าทางเข้าของโรงเรียนเทพลีลา ครับก็เดี๋ยวเราไป ข้างในกัน ครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับเป็นวันสุดท้ายที่เขาจะขายกัน ครับผม ไปชมกันด้านในกันไปดูด้านในกัน ครับ หมูย่าง ดูผลไม้ ลูกพลับลูกละ10 บาท เดี๋ยวมาดูลูกพลับให้พวกเด็กๆมัน ส้มมะขามหวานโลละ40ครับ ตอนนี้โซนของใช้เสื้อผ้า อ้าวขายดีเก็บแล้วเหรอเนี่ย ครับ เดี๋ยวไปชมกันไปดูกัน ครับ โอ้คนเยอะครับวันนี้ 6:30 6:30มันก็ ยังไม่ดึกอะไร คนย่อมเยอะ ครับมีหลายอย่างให้ได้ชม ครับผม ครับให้เพื่อนได้ชมกัน ครับมีมากมายหลายอย่าง ครับผม โอ้โห อย่างเนี้ย ตรงนี้ล็อกกลางครับตรงนี้ล็อกกลาง ล็อกกลางคนจะเยอะ ล็อกกลางนะครับก็ให้เพื่อนได้ชมกันไป ครับผม วันนี้ก็วางขายได้เป็นวันสุดท้ายคือวันอาทิตย์ ตลาดก็จะมีเสาร์อาทิตย์ คนเยอะมากแล้วครับ ครับให้เพื่อนได้ชมกันไป ให้เพื่อนได้ชมกันไปนะครับ ครับผม ผักมีครบทุกอย่าง ครับ กับข้าว ครับ ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ครับผม ขายดิบขายดีอันนี้ยำปลาดุกฟู ครับ ข้าวก็มี ชมกันไปนะครับ โอ้เยอะเลยกับข้าว เยอะมากเลย ชมกันไปชมกันไป จะได้ มาถ่าย วันนี้ วันสุดท้าย เขาก็จะขายแค่เสาร์กับอาทิตย์ ครับผม โอ้น่ากิน ครับ ชมกันไปนะครับ คนถ่ายก็ไม่รู้จะเอาอะไรดีเยอะแยะไปหมดเลย ครับกินอะไรดีกินอะไรดี ครับผม พวกนี้น้ำพริก ผักต้ม ครับผม ครับน้ำเงี้ยวข้าวซอยครับ ครับผม ครับ ก๋วยเตี๋ยวลุยสวน ครับผมก็ครับ ครับผมชมกันไปชมกันไป ครับ เราจะถ่ายยาวๆเลย เอายาวๆเลย เต็มสตริงเลยเต็มสตริงเลยโอ้โหน่ากิน ครับของเยอะแยะเลย น่ากินน่าซื้อ ครับ จุดสำคัญอยู่ที่มันนี่ ครับจุดสำคัญอยู่ที่มันนี่ มันนี่จะมีซื้อไหม ครับ มันนี่ของเราจะมีซื้อไหม ครับผม มีขนมไทยขนมไทยไม่ครบ ครับ10 บาททุกอย่าง10 บาททุกอย่าง ครับ เพื่อนได้ชมกัน ฝั่งนี้ก็อาหารสด ครับ ก็ยาวไปถึง อันนี้ด้านนอกด้านข้างทางออกแต่มันก็จะมีผักขาย ครับผม คนเยอะครับคนเยอะ ครับเดี๋ยวเรามาดู ผลไม้เดี๋ยวมีผลไม้ ครับ ชมกันยาวๆไปเลย ชมยาวๆไปเลย อันนี้ก็จะเป็นผัก <coughs> ครับ ครับผม ให้เพื่อนได้ชมกันไป ได้ชมกันไปก็มีผัก ครับ ของแห้ง ก็เป็นผลไม้ อันนี้ก็ผลไม้เป็นส้ม อันนี้เป็นส้ม ครับ นี่จะเป็นผักปลอดสารพิษ ครับ เพื่อนได้ชม โอ้ส้มสายน้ำผึ้ง ครับมันนี้โลละ50 <coughs> คนเลือกเยอะเลย ครับ นี่ก็เป็นอาหารสด ให้ชมกันครบทุกอย่างไปเลยวันนี้ อาหารสด ครับผม ครับ เพื่อนได้ชมกันไป ยาวๆไปเลย ครับผม เป็นมุมไหนดีว่า ปลาเส้นทอดปลาเส้นทอด ครับ จะเข้ามาซอยนี้ ครับผม จะเข้ามาซอยนี้เข้ามาซอยนี้ ครับ ครับผม ผมละ30หอยแมลงภู่ ลูกชิ้นเนี่ยมีทุกที่ ครับ มีกุ้งเผากุ้งเผา ครับผม เพื่อนได้ชมกันไป ครับขายให้เต็มสตริงไปเลย ขายดีเมื่อวานก็เห็น อยู่ ครับ อันนี้เป็ด ครับ ชมกันไปครับผม อันนี้ก็ signature ของทุกที่ <coughs> คือไก่ใต้น้ำ ทุกที่มีขาย คนนิยมกิน โอ้พวก ทอดตรงทอดผักของน้ำพริก ผักต้ม ครับจะอยู่ข้างหลังอันนี้เป็นแซ่บเน้นแซ่บ โอ้ ครับ <coughs> เดินไปนะครับทุกคน โอ้โหน่ากินครับ น่ากินครับตรงนี้ ครับโอเคก็พักไว้ที่นี้ก่อนนะครับ เพราะ รู้สึกว่าเราบันทึก มายาวเหลือเกินครับผม เนื้อทอด ครับ ครับผม ครับมันมีหมูกรอบ20 บาท โอเค คนเยอะครับงั้นก็ขอยุติคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับทุกคน